สวัสดีครับ ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมไชยวัฒน์ ปัญญาทา วันนี้นะครับก็บังเอิญไปค้นเจอ ตำรับตำราเก่าๆ คือเรื่องของแม่พระธรณี แม่พระธรณีครับ เมื่อก่อน สมัยบรรพกาล ร้อยวันพันปีมาแล้วเนี่ย การออกรบทัพจับศึก ไม่ว่าแม่ทัพนายกองพลทหาร ต่างๆนะครับบรรพบุรุษของเราก็จะ กราบแม่พระธรณี แล้วก็กลั้นใจหยิบเอาดินก้อนหนึ่ง มาโปรยหัว นะครับจับแล้วก็มา ไว้ศีรษะ แล้วก็ออกรบทัพจับศึกชนะ นะ นี่คือเรื่องสำคัญนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่ามีการ เลี้ยงถ้าเราจะเลี้ยงถ้าเราจะบูชาแม่พระธรณีเนี่ยทำอย่างไร เขาบอกว่า ต้องเตรียมเครื่องเส้นไหว้ดังนี้นะครับหนึ่งรูปปั้นแม่พระธรณี มีหรือไม่มีก็ได้ นะผลไม้ห้าอย่างครับ นะแต่ห้าอย่างนั้นควรจะมีกล้วย น้ำว้าและ มะพร้าวอ่อน ต้องมี สาม ผ้าแพรนะครับผ้าแพรนี้ ให้มีสามสี นะ สี่ดอกไม้สีเหลือง หรือสีส้ม ห้า ขนมหวานห้าชนิด อ่าขนมหวานนี่เจ็ดนะครับเจ็ดชนิด ข้อที่หกมีข้าวมีไข่ต้ม และข้าวตอกนะข้าวไข่ต้มข้าวตอกเจ็ดน้ำเปล่าครับ แล้วก็มีนม นะแล้วของหวานเนี่ยครับมีสาคูแดง สาคูน้ำแดงนะหาซื้อนะครับ หมากพลูนี่ขาดไม่ได้ แล้ว ธูปยี่สิบเอ็ดดอก เทียนเทียนไขนะครับ เทียนน้ำมนต์นั่นแหละเก้าดอก เทียนน้ำมนต์เก้าดอก และเครื่อง บูชาทั้งหมดนะครับต้องวางบนผ้าขาว วางบนผ้าขาวเท่านั้นนะครับ นะพอจุดธูปนะกล่าวคำบูชาดังนี้นะครับ ตั้งนะโมสามจบ พอตั้งนะโมสามจบเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าตัดสา เกสีสโต ยะถาคงคาโสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิถาตุง อาสักโพนโตปรายิงสุ ปริมานานุภาเวนะ มาระเสนาปราชิตาทิโส ทิสัง ปลายันติปะทังเสนติอเสสโต และควรนะครับกล่าวคาถาบูชาเนี่ย สามจบ อ่า ก็มาแบ่งปันนะครับนะถ้าใครเคารพนับถือเขาบอกว่าจะอธิษฐานให้ค้าขายก็ได้อธิษฐานให้ขายที่ดินก็ได้อธิษฐานให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขก็ได้ อ่าเราลองไปทำดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ